Ruchdee นะคะ ระวังคลองนะคะ ข้างๆมีคลองนะคะ ตอนนี้วาน Ruchdee ดำมาแล้วนะคะ ไม่รู้ไปล้มใส่อะไรนะคะฉูดไปอยู่ในคลองนะคะแลทางด้วยค่ะไม่ต้องแลหลังค่ะ ไปได้ใหญ่กับจองแล้ว Ruchdee มาเล่นอะไรครับอันนี้
ไข่เป็ด
โล
โรลเลอร์เบดไข่ไก่
เลเบด
ไข่เป็ด
เล่นเป็นหรือยังครับ
ไข่ไก่ป๊าป๊าเลื่อนยังไงนะ
เอาไป วัยรุ่นวัยรุ่นไปเลย Ruchdee อ่ะไหนโชว์หน่อยครับ วันที่2ของการเล่นนะคะ ของเด็กชาย Ruchdee
วันแรก
กับจลาเล่นวันแรกแต่จลาบอกว่าจลาเล่นเป็นแล้ว
เล่นมาตั้งแต่2 ปีที่แล้ว
แต่ว่าไม่ได้เล่น2 ปีโดยที่ว่าได้ไหม โอเคไปรื้อฟื้นความจำหน่อย
ที่ไปเทนะ
คุณจัสมินแน่คุณจัสมินเล่นมากี่ปีแล้วคะ
ยังไม่ถึงปีค่ะ
ยังไม่ถึงปีมาเล่นทุกวันไหมคะ
ทุกวันค่ะ
อ๋อวันนี้จะมาเป็นครูให้กับ
ก็จากยุทธ
Ruchdee ฮะ
จากยุทธก็จากก็ลาก่อนก็จากก็ไม่มาเลยนี่ได้ยิน
เอาตาม ที่จัสมินไปเลยค่ะ ไปเดินไปตามที่จัสมินพรุ่งนี้เขาสอนไหมคะพี่จัสมิน พรุ่งนี้มีไหม เอามีทุกวันเลยนะเอาเร็วๆคุณจัสมินจะมาสอนเอาเดินลงมาเลยค่ะค่อยๆนะค่อยๆนะย่อเข่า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 น้มตัวย่อย่อย่อย่
ร็อกกี้จ็อกโก
ย่อเข่าเอาเดินไปก่อนเดินไปที่จัสมินไป
นี่ไม่ลงที่หน้า
เดินไปที่ข้างบนก่อน
ขึ้นมาข้างบน
เอาเดินไปอ่ะโชว์หน่อยโชว์หน่อย
อะไรตัวอะไร
อ่ะเดินลงมาเดินลงมา
ก็จบไอคลิปไว้
ค่อยๆครับ นู่นรอคุณครูรออยู่ไปคุณครูท่าด้วยคุณครูท่าด้วยเอาวิ่งเว้ยเว้ยเว้ยระวังระวังระวัง Ruchdee
กับเด็กซ้ายแล้วเนี่ย
มีนักเรียน2 คนนะคะคุณครูจัสมิน ทำยังไงก่อนหนูดูคุณครูดูคุณครูเดินหัดเดินก่อน step แรกหัดเดินค่ะ เดินตามครูจัสมินไปค่ะเดินไป Ruchdee เดิน เดินมาซ้ายขวาซ้ายตะลาเล็ดเต็ดตึงซ้ายขวาซ้าย
ก็รอเวลานี้ไปมันเยอะอยู่ดี
จะลาเดินค่อยๆค่ะเดินค่อยๆค่ะพี่จัสมินไปซอยเท้าอ๋อเริ่มไปแล้วเริ่มไปแล้ว เฮ้ยทำไมเล่นเป็นแล้ววันนี้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเป็นแล้วเป็นแล้วไปเลยเริ่มเป็นแล้วนะคะ ซอยซอยซอย ซอยไปนู่นครูไปนู่นแล้วครูท่าด้วยครูท่าลูกศิษย์ด้วยเอาไปอ๋อจะลาไปแล้วจะลาไปแล้วอย่าลืมอย่าลืมกังย่อจะลาอย่าลืม
ลูกติดข้าวลูกติดผักวะ
ลาอีกแล้วนะ เอาใส่แล้วอะ ผักไม่ได้ยึดจะลา โอ้ยเข็ดวานหมดแล้ว
สู้ในการล้ม
เอาเข็ดวานหมดแล้วเอาค้ำไว้ก่อนค้ำไว้ก่อนอย่าเพิ่งลุกค้ำสองมือแล้วก็ค่อยๆลุก เกยื่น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 อย่าเข็บอย่าเข็บ เอาไปตามบังฤทธิ์ไปดูบังฤทธิ์ก็ค่อยๆ อะไร หอบเลยค่ะ
มาเจี๊ยบตัง30ใหญ่เลยโอเคพอใจใหญ่
ครับ
นี่เราขึ้นตรงนี้ก่อน
ฝึกไปก่อนนี่ช้าๆไปเลย
เอ้ยล่ะ
อย่าจับจะล่ะหยอกเขาหยอกเขา สั้นไป ตอนนี้คุณครูของเรา ตามลูกศิษย์อยู่นะคะตอนนี้คุณครูจะแซงเขาแซงค่ะแซงครู โอ้โห แซงไปแล้วนะคะลูกศิษย์ตามคุณครูให้ทัน อย่าแคบค่ะลูกศิษย์ใจเย็นๆเอ้ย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  โน้มตัวไปข้างหน้าค่ะเวลาจะเล่าไม่โค้งโค้งไปข้างหน้า ลาโน้มตัวค่ะย่อเข่าค่ะ ดูหน้ากันหน่อยนะคะโอ้โหตอนนี้เหงื่อไหล ทั่วตัวแล้วนะคะ Ruchdee นะคะระวังคลองนะคะข้างๆมีคลองนะคะ ระวังฉูดไปอยู่ในคลองนะคะแลทางด้วยค่ะไม่ต้องแลหลังค่ะ ตอนนี้เหงื่อ Ruchdee ไหล เป็นทางยาวเลยนะคะ โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โหอันนี้วันที่2ในการเล่นนะคะ เริ่มได้เริ่มทรงตัวได้แล้วนะคะ เป็นกิจกรรมที่ดีนะคะ <laughs> ได้ออกกำลังกายออกกำลังขานะคะโน้มตัวไปข้างหน้าค่ะ อย่าฉูดนอกคูนะคะข้างหน้าเป็นแอ่งน้ำนะคะเลี้ยวนะคะเลี้ยวนะคะวัยรุ่นนะคะ ย่อเข่าค่ะย่อเข่าย่อเข่าย่อเข่าโอ้โห ลงได้สวยงามมาก จะลาอยู่ไหน จะลาอย่าแคบนะจะลา เลี้ยวค่ะเลี้ยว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 อย่าไปที่คูนะคะ
บังเดช เอิร์ด
เอาเดินทางนี้เดินทางโค้ง
ชื่อเอิร์ด
ไประวังจักรยาน ลึกเลย
วันนี้เจอจักรยานหนักที่สุดเลยของเจอสเก็ตบอร์ดกันบอย
เออ เดี๋ยวให้ขึ้นเพื่อนก่อน
รอมันไม่ใจคุณครูไอ้คุณครูพาที่พาตาย
นะ
คุณครูพาตายใช่
ไป ก็พอไป เดี๋ยวมาอ๋อเลี้ยวได้เหรอเลี้ยวได้เลยดูการเลี้ยวของ Ruchdee ค่อยๆนะคะโน้มตัวโน้มตัวโน้มตัว โน้มตัวลงมาเลย
นี่
เออ
เปิดสเก็ตบอร์ด
เอาลงมา เอาลงมา ค่อยๆมา เดี๋ยวมาเบรกเลยนะเบรกเบรกก็คือเบรก <laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวครูทำให้เลยนะคะนักเรียนเลย คุณครูค่อยๆช้าๆช้าๆอ๋อโน้มตัวไปข้างหน้าโค้งๆหน่อยๆเอา แล้วก็เบรก